โอ้เก่งเก่งเก่ง เลยจะดูเด็ก
เตยนั่งเตยนั่งเตยนั่ง
ระวังฟาดหัวพี่เตย เต้นเหมือนเขา เต้นเหมือนเขาเออเออเก่งมากโหเต้นเหมือนเลย เต้นเต้น
อ่ะเต้นตามพี่เต้นตามพี่เนี่ยพี่เต้นยังไงพี่เต้นไงอ่ะเต้นตามพี่ อ่ะเต้นตามพี่ด้วย อ่ะพี่หนุนดูพี่พี่เต้นยังไง
เต้นไปเต้นมาอุ้มแตก
โอ้ย
ได้โกโกวานะ ได้โกโกวา
โกโกวาคิมิซึ
โกโกวา
ยกโทษให้พ่อได้ไหมลูก โกโกวาโกซึคิมิซึให้นะลูกนะ
โอเคโอเค
ได้ค่ะ แต่คุณพ่อต้องซื้อชุดโกโกวาก็ซื้อคิมิซึนิดะให้หนูนะคะ